สวัสดีครับผม เพชรพารวยสวัสดีพี่สุภูสุคนครับผม มื้อนี้ วันศุกร์ที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองห้าหกหก ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาเซียนพิมายเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ งวดที่แล้วของเพิ่นกับเขาเก้าสามเนาะครับท่านผู้ชมเนาะของเซียนพิมาย ของเซียนพิมายงวดที่แล้วก็เขาเก้าสาม เราก็มาตามกันต่อ สองห้าหกหก ลาวพัฒนาเซียนพิมาย ลาวพัฒนาเซียนพิมาย เลข เลขติด บน เลขติดบนล่าง หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม เก้า สอง สี่ เลขติดบนล่างนะพี่น้อง เลขติดบนล่าง เลขติดบนล่างมีหนึ่งมีเจ็ดมีห้า มีสามมีเก้ามีสองมีสี่ เลขติดบนล่าง ส่วนบน บน วิ่ง บนวิ่งเก้า บนวิ่งเก้ากับสาม เน้นที่เก้า บนวิ่งเก้ากับสามเน้นที่เก้า จับคู่บน เก้าสอง เก้าห้า เก้าสี่ สามสอง สามห้า สามสี่ ส่วนสองตัวบนตัวเน้นของเพิ่นเพิ่นให้เน้นติดเก้า เก้าสอง เก้าห้าเก้าสี่ติดเก้า ส่วนเลขสามตัวสามตัวบน ห้า เก้า สอง เจ็ด เก้า ห้า สาม เก้า สี่ อันนี้คือเลขสามตัวนะพี่น้อง สามตัวบน ล่าง วิ่ง หนึ่ง เจ็ด ล่างวิ่งหนึ่งกับเจ็ด เน้นที่เจ็ด จับคู่ล่าง เจ็ดห้า เจ็ดสาม เจ็ด เจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด ส่วนตัวเน้นเน้นติดเจ็ด เจ็ดห้า เจ็ดสาม เจ็ดเจ็ด พี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้อ แคปหน้าจอไว้ของเซียนพิมาย วันศุกร์ที่สามสิบเอ็ดมีนาสองห้าหกหกมื้อแลงนี่สองทุ่มครึ่งพี่น้อง ส่วนบนเพิ่นก็ให้บนวิ่งเก้ากับสามเน้นที่เก้า จับคู่บนเก้าสอง เก้าห้า เก้าสี่ สามสอง สามห้า สามสี่ เพิ่นเน้นให้ติดเก้าคือเก้าสอง เก้าห้า เก้าสี่ ส่วนเลขสามตัว ห้าเก้าสอง เจ็ด เก้า เจ็ดเก้าห้า สามเก้าสี่ ส่วนล่างเพิ่นให้วิ่งหนึ่งกับเจ็ดเน้นที่เจ็ด จับคู่ล่าง เจ็ดห้า เจ็ดสาม เจ็ดเจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด เน้นเจ็ดห้า เจ็ดสาม เจ็ดเจ็ดพี่น้องเอาตามนี้ครับผมแคปหน้าจอไว้ ถ้ามักกระจัดตะขัดกระพัน ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อ มื้อแลงสองทุ่มครึ่งขอให้โชคๆกันมาเรื่อยๆแห้ง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพชรพารวยนะครับเด้อ ให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับผม